ที่เห็นนี่ไม่ใช่ขยะนะ FC เขาเอามาทำเป็นมาหล่อใส่น้ำหยดครับผม เขายังไม่ได้เก็บมันไม่ใช่ขยะนะฮะ FC อย่าเข้าใจผิดว่าทิ้งขยะให้เกินครับผมไม่ใช่นะครับ บอกเดี๋ยวจะไม่ทราบให้ FC อาทิตย์นี้ก็จะให้ดูคลิปมันอ่อนครับ FC เพราะว่าเดินป่าไม่ไหวฮะโซมมา2งานแล้ว ลุยมาเยอะนะฮะ ดูอ่อนไปเรื่อยครับอาทิตย์นี้คงจะเดินป่าไม่ไหวครับ ก็ดูธรรมดาธรรมดาฮะ แต่จะลงทุกวันครับผม วันละ 4-5 คลิปทุกวันฮะ ไม่มีใครดูก็ลง FC ทำด้วยใจครับ ขอบพระคุณ FC ที่บริจาคกล้องกับ power bank ให้1เครื่องไม่ประสงค์ออกนามครับผมขอบพระคุณมากให้ท่านเจริญขึ้นนะครับ เขาย่า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูสบายๆครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากครับ FC ก็ทำด้วยใจฮะก็ทำไปเรื่อยๆไม่ซีเรียสครับผม ผมคิดว่าผมถูกฮะจับงานถูกแล้วครับผม ใจต้องรักด้วยฮะอันดับแรกขยันต้องมาใจต้องรักครับผมถึงจะทำแบบนี้ได้ฮะ ใกล้ไกลต้องเดินหมดต้องลุยครับ ไม่ลุยจบเลยฮะถ้าขี้เกียจจบเลย ถ้าคิดว่าทำ3-4 คลิปแล้วหยุดก็อย่าไปทำเลยครับเมื่อยเปล่าฮะ ไปลุยป่าสะเปิบมาครับผมติดหนองแม่นา เห็บกัดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ฮะ เหนื่อยกันเลยนะไป อะไรกันอะไรกัน ฮะ เห็นไหม หนูสิ ฮะ ดิ เอาจัง จะได้ปะเนี่ย ไม่มอมใหญ่แล้ว มีปะล่ะ เอา เร็วเร็ว ไป ไป ก็ขออนุญาต FC ไปไป ไปดูดิ มันสีนกยางเต็มเลย เอาสิมอม เอาสิเอาสิเอาเอาเอา เอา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  เอาเอาเอา กำลังรดน้ำผักเลยฮะ วิวสวยครับผมบ้านหนองไม้นา ก็ดูไปเรื่อยๆเพลินๆครับผมไม่รู้จะพูดอะไรฮะ ไม่ค่อยสบายก็ดูภาพแล้วกัน FC ขอบคุณนะที่รับชมครับผม ขอบคุณนะน้ำใจครับผม ป่าสับปะรดอีกฮะ FC ป่าใหม่ครับป่านี้ไม่เคยมา ข้างอ่างฮะ